สวัสดีครับ ผมช่างพิณภูมิปัญญาหรือว่าจารย์หำแหล่สายสี่ มื้อนี้สิมาบอกข่าวพี่น้องว่าสิแจกพิณ ที่แรกว่าจะแจกผู้ติดตามทาง Facebook ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่าอยากเล่นทาง YouTube ลองเบิ่งครับ ก็มี F สอบ เอฟ ซี แหน่เด้อเว้ย ไปไสคนก็รู้จักครับ ไปลงบ้านลงช่องก็พอได้คอยกินข้าวกินน้ำเรือนซานเขาเจ้า <laughs> เอ่อ ผมสิแจกพิณตัวนี้นะครับ ในเมื่อ ในเมื่อผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับ ผมแจกพิณตัวนี้ ผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนในช่อง YouTube พิณระเบิด JB Channel นะครับ เป็น YouTube ของผม ก็เปิดแต่โดนนั่นแหละ แต่ว่าก็มาล้างมาเฮ็ดใหม่ๆ บ่ได้อัพลงเรื่อยๆเนาะ ก็จะมาเล่นลองเบิ่ง ครบ หนึ่งพัน คน ผมแจกพิณดวงนี้ครับ บัดนี้ กฎระเบียบสิแจกแบบใด กติกาแจกแบบใด ท่านใดแคปจอครบ หนึ่งพัน คน มาให้ผมได้ก่อนหมู่ หรือว่าโพสต์แท็กมาหาผมก่อนหมู่ ผมให้คนนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อนไอ้คนที่บ่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ผมก็เฮ็ดจั่งใดวะ เฮ็ดจั่งใดดี ส่ง เอ่อ พิมพ์เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิณภูมิปัญญานะครับ ส่งข้อความเข้ามาเลย ว่าผู้ใดส่งมาให้ผมก่อนหมู่ ผมให้คนนั้นนะครับ พิณตัวนี้ราคา หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาท งามอยู่เด้ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองผมก็สิแจกคือกัน ตัวที่สองในเมื่อให้มันผ่านไอ้ผ่านครบ หนึ่งพัน คนไปซะก่อน ตัวนี้เป็นไม้ซิงสั้นครับตัวนี้ เดี๋ยวเช็ดน้ำก่อน มันขี้ฝุ่นเกาะหลายโพด เช็ดน้ำล้างขี้ฝุ่นออกมันมนครับ มันเบิ่งแล้วมันสิบ่งาม ตัวที่สองไม้ซิงสั้นครับ ด้านหลังไม้ซิงสั้น ซิงสั้น ด้านหน้าเป็นไม้ยูง ด้านหน้าเป็นไม้ยูง แต่ แต่ผมสิเปลี่ยนหน้าใหม่ให้ครับ ผมบ่ใส่ไม้ยูง ผมจะเอาไม้มะลิใส่ให้ จะเป็นด้านหลังเป็นซิงสั้นครับ ซิงสั้นม่วง จะทรงเดียวกันกับตัวนี้ครับ ทรงเดียวกันกับตัวนี้ ทรงเดียวกัน เบิ่งในกล้องในหยังอาจจะบ่งามนะครับ เพราะว่ามันก็มุมกล้องแหน่เนาะ แต่ว่าทรงผมว่าสุดยอดเลยล่ะ ทรงพิณราคา หกพัน บาทครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นไม้ดูนะครับ ด้านหลังเป็นไม้ดู เป็นไม้ดู เช็ดขี้ฝุ่นออก ด้านหลังเป็นไม้ดูครับ ครบ หนึ่งพัน คนผมแจกพิณตัวนี้เลย ครบ หนึ่งพัน คนในช่อง YouTube นะครับ ผู้ติดตาม เออ ก็บ่มีคนดันครับ แบบบ่อยากให้ผู้ใดดันผมปานใด ย้านเพิ่นมันเสียเขาเจ้านะ อ่า ก็ขอนำพี่น้องมาทาง Facebook เรานี่ล่ะ ผู้ใดก็ ซอยๆแหน่ <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆครับ